เขาจริงจังกับเราไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีพลังงานมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ คลิปนี้เป็น random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ถ้าตรงกับพลังงานของคนที่คุณนึกถึงเราไปต่อ ถ้าไม่ตรงลองดูคลิปอื่นในช่องนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกันเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนพูดน้อยเนาะ แล้วก็หวงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ The Hermit ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจริงจังกับเราไหมนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็หกถ้วย ควีนถือไม้นะคะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ คุณสามารถพึ่งพาเขาได้ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ เขาอาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณเนาะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณนะคะ เขาจะเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน แล้วเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้คุณได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เป็นคนที่ดูแลปกป้องคุณได้ เป็นคนมั่นคงจริงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้จะมีแมวดำอยู่ข้างๆนะคะ เวลาเขารู้สึกแย่หรือรู้สึกดีใจเสียใจ เขาจะไม่ค่อยแสดงออกให้รู้เท่าไหร่นะคะ เขาจะเป็นคนเก็บไว้เอง แต่ถ้าคุณไม่สบาย คุณรู้สึกแย่ คุณอยากได้กำลังใจ คนคนนี้พร้อม support แล้วก็อยู่ข้างคุณเสมอนะคะ เขาจริงจังกับคุณไหม คนคนนี้คุณสามารถไว้ใจเชื่อใจเขาได้ค่ะ